สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ นางสาววริศรา แสงดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องความหมายภาษีสรรพสามิตนะคะ เป็นภาษีทางอ้อมที่รัฐเก็บจากการผลิต นำเข้า หรือการจำหน่ายสินค้าประเภท และการให้บริการบางประเภทนะคะ ซึ่งมักจะเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย สินค้าที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพและศีลธรรม หรือก่อภาวะรัฐให้ภาษีทั้งเป็นแหล่งรายได้และเครื่องมือเชิงนโยบายในการควบคุมการบริโภคของประชาชนค่ะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ กฎหมายหลักคือ พระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตนะคะ พ.ศ. 2560 รวบรวมและปรับปรุงกฎหมายเดิมที่เกี่ยวกับสรรพสามิต กำหนดหลักการเรียกเก็บ การจดทะเบียนผู้ประกอบการ หน้าที่ และบทลงโทษที่เกี่ยวข้อง นอกจาก พ.ร.บ. นี้ยังมีกฎกระทรวงและประเภทที่กำหนดพิกัดสินค้าและอัตราภาษีที่เปลี่ยนแปลงตามนโยบายค่ะ กลุ่มสินค้าและการให้บริการที่เสียภาษีนะคะ สินค้าที่กรมสรรพสามิตจัดเก็บได้แก่ 1. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มบางประเภท 2. ยาสูบและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง 3. เชื้อเพลิง น้ำมันที่เกี่ยวข้อง 4. ยานยนต์บางประเภท 5. สินค้าฟุ่มเฟือยบางอย่าง 6. บริการหรือสถานบริการที่กฎหมายกำหนดให้เป็นสินค้าสรรพสามิต 7. รายการเต็มและการจำแนกพิกัดดูตามกฎหมายกระทรวงและบัญชีอัตราภาษีของกรมสรรพสามิตค่ะ วิธีการจัดเก็บทำได้ทั้งในขั้นการผลิตและผู้ประกอบอุตสาหกรรม และในขั้นการนำเข้า เก็บเมื่อสินค้าผ่านพิธีการศุลกากร โดยต้องเสียภาษี ต้องจดทะเบียนกับกรมสรรพสามิต เช่น ผู้ประกอบอุตสาหกรรม ผู้ประกอบกิจการสถานบริการ และผู้นำเข้า และยื่นแบบชำระตามรอบเวลาที่กำหนด ขบวนการและเอกสารอ้างอิงเป็นไปตาม พ.ร.บ. และประกาศกรม อัตราภาษีนะคะ อัตราภาษีสรรพสามิตมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับประเภทสินค้า อาจกำหนดเป็นอัตราร้อยละของราคาขาย หรือ กำหนดเป็นค่าคงที่ต่อน้ำหนักและปริมาณ เป็นการผสมผสานตามที่กฎหมายกระทรวงกำหนด และอัตราพิกัดจะปรับได้โดยกฎกระทรวง ตัวอย่างเช่น มีการออกกฎกระทรวงพิกัดอัตราภาษีฉบับใหม่ในปี 2566 ที่ปรับอัตราบางกลุ่มสินค้าเพื่อค่าอัตราล่าสุดและรายละเอียดควรอ้างอิง ตารางอัตรา ในเว็บกรมสรรพสามิตค่ะ เงื่อนไข ลดหย่อนนะคะ กฎหมายเปิดช่องให้มีข้อยกเว้นหรือลด เป็นกรณีพิเศษเฉพาะเช่นกลุ่มสินค้าที่ได้รับการยกเว้นตามกระทรวงเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมบางประเภทหรือนำเข้าเพื่อการวิจัย และมีมาตรการคืนภาษียกเว้นในบางสถานการณ์ รายละเอียดต้องตรวจสอบ ตามประกาศกระทรวงคำชี้แจงของกรมสรรพสามิต ซึ่งระบุเงื่อนไข และกระบวนการขอค่ะ ผู้มีหน้าที่จัดเก็บและต้องเสียภาษี ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง หลักได้แก่กรมสรรพสามิตเป็นหน่วยงาน จำจัดเก็บและบังคับใช้ ส่วนผู้ต้องเสียภาษีโดยตรงมักเป็นผู้ประกอบอุตสาหกรรม ผู้ผลิต ผู้จำหน่ายบางประเภท ผู้ประกอบกิจการสถานบริการ และผู้นำเข้าซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นรายการต้องเสียภาษี เข้าประเทศ โดยผู้เหล่านี้ต้องจดทะเบียนและยื่นแบบชำระตามที่กำหนดค่ะ กลุ่มสินค้าและบริการที่ต้องเสียภาษีและมีวิธีการคำนวณ ภาษีสรรพสามิต กำหนดให้จัดเก็บสินค้าและการบริการที่รัฐต้องควบคุม ผู้บริโภค หรือสร้างรายได้เข้าประเทศ โดยกำหนดสินค้าที่ต้องเสียภาษีหลักได้แก่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบและผลิตภัณฑ์จากยาสูบ น้ำมันเชื้อเพลิงและผลิตภัณฑ์น้ำมัน ยานยนต์บางประเภทที่ใช้พลังงาน ฟอสซิล รวมถึงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงและ การบริการบางประเภท เช่น สถานบันเทิง วิธีการคิดอัตราภาษีนะคะ 1. Ad valorem คือคิดเป็นร้อยละของราคาขาย เช่น 10% ของราคาขายปลีกแนะนำ 2. Specific Tax คือการกำหนดอัตราคงที่ตามหน่วย เช่น บาทต่อลิตร บาทต่อซอง บุหรี่ต่อมวน 2. ผสมไฮบริด ใช้ทั้งสองวิธีรวมกัน เช่น เก็บทั้งตามราคาและตามปริมาณ การจัดเก็บและผู้รับผิดชอบ 1. ผู้จัดเก็บหลัก กรมศุลกากร กระทรวงการคลัง 2. ผู้มีหน้าที่เสียภาษี ผู้ผลิตในประเทศ ผู้นำเข้า ผู้ประกอบการสถานบริการ 3. กระทรวงการปฏิบัติ ผู้ประกอบการต้องจดทะเบียน ยื่นแบบภาษี ชำระเงิน และปฏิบัติตามกฎหมายภาษีสรรพสามิต พ.ศ. 2560 โดยกรมสรรพสามิตทำหน้าที่ตรวจสอบ ออกใบอนุญาต และบังคับ ผลกระทบ 1. ผู้บริโภค ภาษีสรรพสามิตทำให้ราคาสินค้าสูง ส่งผลให้ผู้บริโภคลดการซื้อสินค้าที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่น บุหรี่และสุรา แต่ในบางมุมหนึ่งก่อให้เกิดภาวะค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น โดยเฉพาะต่อผู้มีรายได้น้อย 2. ต่อผู้บริการ ผู้ผลิตและผู้นำเข้าต้องแบกรับต้นทุนเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขัน อย่างไรก็ตาม ภาษีดังกล่าวยังเป็นแรงกดดันเชิงบวกที่ผลักดันให้ธุรกิจปรับตัว เช่น ผลิตสินค้าเพื่อสุขภาพ ลดการใช้น้ำตาล และเทคโนโลยีสะอาดมาใช้ 3. ต่อรัฐและสาธารณะ รัฐได้รับเพื่อเพิ่มจากการจัดเก็บภาษี เพื่อนำมาใช้พัฒนาประเทศ และสามารถใช้ภาษีเป็นกลไกควบคุมพฤติกรรมการบริโภคที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เช่น การลดอัตราสูบบุหรี่ หรือการใช้น้ำมันที่ก่อให้เกิดมลพิษค่ะ ประเด็นปัญหา แม้ภาษีสรรพสามิตจะเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจและสังคมที่สำคัญ แต่ยังคงต้องมีประเด็นปัญหาที่ต้องเผชิญ ได้แก่ 1. การเสี่ยงภาษีและการลักลอบสินค้า เช่น การค้าบุหรี่และสุราหนีภาษี ซึ่งทำให้รัฐสูญเสียรายได้ 2. ภาษีทับซ้อน ผู้ประกอบการบางรายต้องจ่ายทั้งภาษีสรรพสามิต ภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีนำเข้าส่งผลให้ต้นทุนสูงเกินจริง 3. ผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อยได้รับผลกระทบกว่ากลุ่มรายได้สูง เนื่องจากต้นทุนสินค้าในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น น้ำมันเชื้อเพลิง มีราคาที่สูงขึ้น 4. ปัญหาการบังคับใช้กฎหมาย เนื่องจากการตรวจสอบและการควบคุมการนำเข้าและการส่งออกมีช่องโหว่ ทำให้บางครั้งไม่สามารถควบคุมได้อย่างทั่วถึงค่ะ สรุปนะคะ ภาษีสรรพสามิตเป็นภาษีทางอ้อมที่รัฐจัดเก็บการผลิต การนำเข้า และการจำหน่ายสินค้า หรือการบริการบางประเภท โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสร้างรายได้ให้แก่รัฐ และเพื่อการควบคุมการบริโภคสินค้าที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อม และอาจเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย กฎหมายที่เกี่ยวข้อง หรือพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต พ.ศ. 2560 ซึ่งกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการจัดเก็บ และการดูแลค่ะ การจัดเก็บภาษีสรรพสามิตทำในขั้นตอนการผลิต การนำเข้า โดยมีผู้ประกอบการต้องจดทะเบียน และยื่นแบบเสียภาษีที่กฎหมายกำหนด วิธีการคำนวณภาษีมีทั้งแบบเป็นร้อยละและในราคาขาย แบบเก็บตามปริมาณสินค้า และแบบผสมทั้งที่สินค้าต้องเสียภาษี เช่น สุรา บุหรี่ น้ำมัน รถยนต์บางประเภท และการให้บริการบันเทิง นอกจากนี้ยังมีข้อยกเว้นและการลดหย่อนภาษีในบางกรณี เพื่อส่งเสริมกิจการทางเศรษฐกิจและการวิจัย ผลของภาษีสรรพสามิตมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านบวกคือการให้รัฐมีรายได้และการลดการบริโภคสินค้าที่เป็นอันตราย แต่ด้านลบคือต้นทุนสินค้าสูงขึ้น ทำให้ผู้บริโภคและผู้ประกอบการต้องรับภาระเพิ่ม โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย อีกทั้งยังเกิดปัญหาสำคัญ เช่น การเลี่ยงภาษี การค้าสินค้าที่ผิดกฎหมาย และความลำบากในการบังคับใช้ ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องได้รับการแก้ไขเพื่อให้เป็นภาษีสรรพสามิตบรรลุถึงเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ